สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์เมื่อคืนเราก็ได้ดูได้เห็นสนามการแข่งขัน VNL รอบสุดท้ายกันไปแล้ว คือประทับใจนะครับ สนามใหญ่โตอลังการกว้างขวางมาก สมราคารอบ final จริงๆครับ production ก็จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ VNL ดูสะอาดสบายตามากๆ ซึ่งมีหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งนะครับที่แปลกตาไปแตกต่างจากสนามอื่นๆ ก็คือพื้นสนามจะไม่ใช่สีส้มเข้มๆแบบที่เราเคยดูกัน แต่เป็นสีที่ออกเป็นสีเนื้อๆอ่อนๆนะครับ ซึ่งดูแล้วก็สบายตาดีเหมือนกัน มาพูดถึงในเรื่องของมุมกล้อง เจ้าภาพตุรกีถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ก็น่าตื่นเต้นและดีใจ และก็รู้สึกภูมิใจจริงๆครับ ที่สาวไทยของเราทำผลงานได้เยี่ยม และมีโอกาสเข้าไปเล่นในสนามที่ดีแบบนี้ให้พวกเราได้รับชมกัน ทุกคนเก่งมาก รอเชียร์แล้วนะครับ